คือม <cek warm st anza> <c uk> ีตึกปลาคอใหญ่มาแกงแน่เลยเออเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหจะดัดมาอื่นมือแล้วก็ดียามเช้าเนาะขึ้นหญ้าแห้งหงเพี่น้องเอ๋ยเบิ่งตื่นมือสามมาเมื่อนีน จะมีกิดสิาพาดพี่น้องห้าเบิ้งส่วนห้าเบิ้งมักแตงที่จะมีปุ๊กเอ้เมื่อนั้นพี่น้องเนาะตอนนี้แม่นมันออกได้สองใบแล้วนะพี่น้องนะตอนนี้ได้สามสี่มือเราได้ห้าไปเบิ้งเนะาะยามมือเช้ามากับบรรยากาศดีขนาดพี่น้องนี่อากาศดียามเช้าเนาะเอามาทางนั่งอีส่วนเอ้ขนตดดีฮากับร่างพักพี่น้องเลย อันนี้พักเิ่มพี่น้องเนาะเสื้อลาบตัวนี้แต่ก่อนเป็นดานพักโบพี่น้องเนาะพักโบ่มไม่เน่าก้นแล้วนะจะมีก็เลยบ่งพักเิ่มเสื้อไม่นี่พี่น้องเบ๊มาแต่งจะมีกำลังออกงามและได้ซองใบเนาะ อ๋อเป็นเบรยงามงามพี่น้องเอ้หน่อเขียวอุ้มถูมมีเม้นงามต้นมะแตงพี่น้องเอ้ยหน่อยญาก็ขึ้นหญ้าเฮงหมูพี่น้องเอ้ยเบิังถันมีเอาห้ามันอ่อนี่ป้าทั้วมันสีงามแล้วเนาะพี่น้องเนาะงามมะแตงแล้วเมื่อหน้าสีมาสีหญ้าแล้วนะนานนี้ก็อออคือเดียวพี่น้องนี่แต่ว่าอ่อมีเมิดพี่น้องนี่มละแถวนี้เม่นว่างเนาะมะแตงซ่องสีเขียวนั่นเม่นอ่อมีเมิดพี่น้องเอ้ยเนาะอ่อเป็นบอนบอนนะ นั of of ่นส <Tamam. S 1> um, so, ่วนนันที่ปลูกมักแตกข้าวมันอองมืดคูม็ดคู寰寰่น้อยพี่น้องเอ้ยเนาะเป็นน้ํากามักแตนะส่วนบอนที่มันมีอออนีสิเอามาแต่งมาแซมซื้อพี่น้องเนาะมักเพเทากับกําลังเป็นงามเลยพี่น้องเอ้ยพอได้กินเนาะเฮาสิบ่งนานที่มาแตกยังมีออเพงนี้แต่งขาวนี่แม่นกาเพิ่นอออันเดียวเฮาสิบ่งมาแต่งขาวซื้อเนาะ บูงเช่นนี้เลยเพียง่แเนี่ยเดี๋ยวเขาจิเอามรดกน้ำด่างนะ ลงแล้วแล้วก็มาเอาน้ำไปหุพีนน่น้อ,นองแล้วมื่หน้าสิหาฟุ้นมาเซืรอพี่น้องเนาะ วงมาแต่งแล้วแล้วกกแซ่มาแต่งแล้วขึ้นกินข้าวพี่น้องไอ้เ <c oughs> นาะมื่อวานนี้กินข้าวแต่เช้านะ <c oughs> มันแมนเธอเอ้ยคันทลี่เฮาโคตพี่น้องมื่อนี้ได้ผู้เปี่ยนนะกำลังม,มาแปะพองแมนงามงามเป็นดุก,กันะเนาะปีกขึ้นนึงกินแซบ่บอันนี้เพื่อนไพ่เฮาพี่นยอย้งนองกำลังกินข้าวพี่น้องเลยกินข้าวกับพี่เลิฟ<า>พอมาๆกินข้าวแกงเล็ด

ตื่นแต่เช้าเลยเฮ้ย <c oughs> มามาพี่น้องบันนี้ลงมือกินข้าวกับแกงหิดนั่งฟ้านะอาหารเช้าของเฮาเามื้อนี้เนาะบาพิดถุงมันเจ้าหน้าฝั่

ป่าโบาตายต้องเนาะขังอย่จันทร์ำมันได้ข้าวเน,นาะมีกันนเามโกินข้าวยญาและส้มีสิมานึ่งมากมันแก้วไปทน้งเนาะนี่มันก็มีเงาปเปิเลือพี่น้องแต่ว่าเทาสีนึ่งมาทางในน้อมันก็สีแซ่บอยู่นะก้อนอื่นไม่เทาสีล้างก่อนพีน่น้องเลยเนาะ Ráng keng keng với long lên nó, nó mồi với long, lạng leo rồi này, mình mồi nó รอถ้ามันชุกพี่น้องวันนี้มันเกลือของข้าวกับุกแล้วเรียบร้อยพี่น้องนี่เดี๋ยวสิมาซิมเบิน่น้องลืงคักพี่น้องเลยเลดงตัวนี้ดินี่ก็ไม่นลืงพี่น้อง,งเดี๋ยวมาซิมเบิก่อนนะเดี๋ยวสิกินตัวนี้ก่อนพี่น้อง นี่นะเดี๋ยวสิแกซิมมึงกอนนะของแซ่บอาหารใต้ดินพี่น้องมันมนแมนอ้าซื้อมาพี่น้องเนาะซื้อมาเตนะ้มึงกูเลยนะพอกินอยู่นะพี่น้องนะ กินกับข้าวก็ได้พี่น้นองแซ่บตอนยังน้อยนี่เขาได้มีแนวกินเผือกินมั่งข้าวพี่น้องไอ้น้องเมนแก้ลมั่งข้าวบ้านจะมีเออเนาเมนแก้วนะแกะเปิดมันออกเลยเปิดนี้อ่อนแล้วก็กินได้เลยนะใส่ได้็กเนาะ เอ้ยนี ini, can can <oo> ่เพิ honestly? ่นนอนกระเด้วกระเด้วอยู่เนาะมีลับบอลาเมียลับบนี้นะฮะกำลังเบิ่งเห็นเพิ่งได้เดินไปฮะเพิ่นเบิ่งมาปุ้งนะหลานซ่าเฮงล่าเรียวพี่เฮ้ยฮึ ăn cuối ăn cuối ăn cuối ăn ăn cuối ăn มันมีนอนบอน,นี่บ่น่ากลัวมันบอน,นอนบ่เบิ่งมาปุ้งม,มันบ่ละฮึฮึงดุ๊ย Bà non, bân bà ní bơ bơ tí con mân bằng đúng tí ba tí tí ba tí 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 bơ tí tí ยลูกบบมาละยลูกบบมามาพี่น้องกินตามปั๊บเอาลานนะกินตามมี่โคกเศร้าพันกิบพี่น้องเอ้ยเนาสั่งซื้อมานะมามาพี่น้องเนาะตอนกำลังเยือเข้านะ